และข้างนอกนี่มาเปิดใจจั่งซี้เนาะแบบแน่นอนว่าเราต้องมีสเปกนี่แต่ว่าสำหรับน้องนี่มีอยู่บ่สเปกผู้ชายที่มักนี่
สเปกเรามีแต่ขอแต่นิสัยใจคอดีก็ได้ละ นิสัยใจคอที่เว้ากับเราถูกคอ เว้ากัน โอ้ลมกัน เข้าใจกันก็ได้ละ
สบายด
สีบายดี
ทุกคนคือว่าช่วงนี้มีแต่ผู้สาวแบบผู้จบผู้งามแท้เนาะมามื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสถือว่างามอีกทุกคนเนาะเผื่อ FC อยากรู้เนาะว่าเพิ่นมีชื่อว่าแนวใดก็สิถามให้ทุกคนเลยอยากชื่อว่าแนวใดน้องล่ะ
ชื่อดาว
ชื่อดาว
โดย
อายุเท่าใดเลย
อายุ22ปี
อายุ22ปีโอ้เป็นผู้สาวโสดบ่
โดย โดย
เป็นสาวโสดแบบนี้จั่งใดเคยมีแฟนมาก่อนบ่
เคยมี
เคยมีแต่ว่าได้สร้างครอบครัวแล้วบ่
บ่เคย
ยังบ่เคยเนาะ
มีแต่คุยคุยกันซื่อ
มีแต่เคยคุยหรือว่าคบหาเนาะ
ๆ โดย
แล้วอยู่เป็นโสดมานี่โดนแล้วบ่นี่นะ
โดนแล้ว
โดนแล้ว
เป็นปีกว่าแล้ว
โอ้ไปอยู่ไสจึงปะให้ตัวเองโสดโดนแท้นี่
แต่ก็อยู่แถวบ้านนี่แหละ มันก็บ่ค่อยเจอผู้คนปานใดก็เลย
ก็เลยบ่มีไผมาจีบ
โดย
จั่งใดก็คือรอบนี้ก็เห็น YouTube ถ่ายคลิปเปิดใจนี่ก็อยากลองเปิดเบิ่งบ่
โดย ก็เลยอยากลองเบิ่ง
ก็คือในความส่วนตัวน้องบ่เป็นคนแบบว่ามักลิ้นมักเที่ยวบ่หรือว่าแนวใด
บ่ค่อยมักปานใด
บ่ค่อยมักเนาะ
โดย
ก็เลย
มีแต่โดนโดนไปเทื่อได้อยู่ แต่ก็บ่ถึงขั้นมัก
นี่แหละเหตุผลจึงให้ตัวเองอยู่เป็นโสดมาทุกมื้อนี่เนาะ
โดย
ผู้บ่าวเพิ่นอาจจะบ่รู้ว่าน้องโสดก็ได้เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเราก็ยังมีสื่อกลางให้อยู่อย่างเช่น YouTube เราเนาะ
โดย
ให้เพิ่นลงโซเชียลให้เผื่อแบบว่าจะมีหนุ่มๆเนาะรู้จักเพิ่นก็ติดต่อมาหั้นแหละ
โดย
ก็คือมาเปิดใจในรอบนี้เป็นจั่งใดคืออยากหาคนคุยซื่อๆบ่หรือว่าอยากได้แบบสร้างสากันเลย
ถ้าคุยกันไปถูกคอก็อยากได้สร้างสาพู้นแหละ
โอ้ก็คือถ้าคุยก็พร้อมสร้างเนาะถ้าเข้าใจกันว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ๋อถ้าว่าคนโอ้คนลมคือน้องนี่อยากโอ้อยากลมนี่แบบว่าเพิ่นต้องอายุหลายปานใดนี่
ขอเป็นอายุ30ขึ้นไป
30ขึ้นเนาะ
โดย เรามักคนอายุที่หลายกว่าเรา เพราะว่าเราก็เด็กน้อยแล้ว เราก็อยากได้คนที่เป็นผู้นำอายุหลายกว่า
อ๋อ เหตุผลที่มักคนอายุหลายกว่าเพราะอยากได้เพิ่นมาเป็นผู้นำ
โดย
สำหรับคนอายุหลายนี่เพิ่นอาจจะเคยมีเมียหรือว่าอาจจะมีลูกติดเดะ
โดย
ลมได้บ่
ได้
บ่ติลูกเพิ่นบ่
บ่ติแล้ว
บ่ติเนาะ
โดย
คือเจ้านี่เป็นสาวที่แบบบ่มีลูกแล้วก็บ่เคยมีครอบครัวมาก่อนเนาะ
โดย
ก็ถือว่าลูกนี่ก็บ่มีปัญหาเนาะ
โดย
และก็คือแบบว่าถ้าว่าเพิ่นอยากได้เจ้าไปอยู่นำจั่งซี้นะเจ้าก็สิไปอยู่นำได้บ่นี่
ก็ต้องเบิ่งก่อน
เบิ่งแนวใดเบิ่ง
ก็คุยกันเบิ่งก่อนนั่นแหละ ถ้าสมมุติว่ามันลงตัวก็ไปได้อยู่
<laughs> อ่ะก็แสดงว่าเน้นในการคุยกันเนาะ
โดย
ว่าสิไปได้หรือไปบ่ได้ก็แล้วแต่เราจะตกลงกัน
โดย โดย
ถ้าเป็นตาไปเราก็ไปเนาะ
โดย ถ้าไปได้ก็ไป
ถ้าบ่เป็นตาไปก็ให้เพิ่นมาอยู่นำเนาะ
โดย
<laughs> แล้วอยู่ในเรือนนี่มีจักคนอยู่ในเรือนนี่
อยู่ในเรือนตอนนี้มีสามคน
สามคน
มีพ่อแม่แล้วก็เรา
อ๋อแล้วเจ้าบ่มีเอื้อยมีน้องบ่หรือว่าแนวใด
มีเอื้อยสามคน แต่ว่าเอื้อยอยู่ไทยยังบ่ได้มาคนหนึ่ง
เอื้อยสามคนแสดงว่าเจ้าเป็นลูกสาวหล้า
โดย
อ๋อลูกสาวหล้าเนาะทุกคนมามื้อนี้ก็เป็นลูกสาวหล้าครอบอันนักเอื้อยเจ้านี่มีครอบครัวหมดแล้วบ่
ยังบ่มีไผได้เลย
ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีไผมีเลย
บัดนี้น้องสิมีก่อนเนาะ <laughs> ถ้าน้องมีก่อนนี่ก็ได้อยู่บ่
ได้
เออย้านว่าคือแบบคือเจ้าว่าเอื้อยเอาก่อนน้องเอานำหลังบ่แม่นบ่
น้องเอาก่อนก็ได้ แต่ว่าแค่ต้องผูกแขนให้เอื้อย
อ๋อ อะๆซะมันบ่ยากซั้นซะเนาะ
โดย
โดย ก็คือแล้วแต่เนื้อคู่ไผลาวเนาะ
โดย
บางทีเนื้อคู่ของเอื้อยเพิ่นยังบ่มาเบิดทางน้องเพิ่นมีแล้วเบิดท่าเอื้อยจะบ่แรงเนาะ <laughs> ถ้าน้องมาก่อนก็ผูกแขนเอาเนาะ
โดย
คือเจ้ามีเอื้อยอยู่สามคนแม่นบ่
โดย
อ๋อมีบ่มีผู้ชายแหน่บ่
บ่มีเลย
มีแต่ผู้หญิงเลย
โดย
แสดงผู้ชายนี่มีแต่พ่อแม่นบ่
โดย
อ๋อ
มีแต่พ่อเลย
โดย และข้างนอกนี่มาเปิดใจจั่งซี้เนาะแบบแน่นอนว่าเราต้องมีสเปกนี่แต่ว่าสำหรับน้องนี่มีอยู่บ่สเปกผู้ชายที่มักนี่
สเปกเรามีแต่ขอแต่นิสัยใจคอดีก็ได้ละ นิสัยใจคอที่เว้ากับเราถูกคอ เว้ากัน โอ้ลมกัน เข้าใจกันก็ได้ละ นิสัยใจคอ
อื ม
บ่มีสเปกดอกเราอะ
สำคัญ คือจะเป็นคนแบบใด
โดย
รูปร่างหน้าตานี่ก็บ่เกี่ยวแม่นบ่
โดยบ่เกี่ยว ขอแต่
ขอแต่เข้ามาคุยแล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดให้ทั้งสองฝ่ายนี่เข้าอกเข้าใจกัน
โดย
มีความรู้สึกว่าอินบ่หรือว่ามีแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็คือรวมแล้วก็คือมีความสุขนั่นแหละเนาะ
โดย
ก็คือคุยได้ลมได้คบได้
โดย
อ๋อ ก็คือในส่วนนี้ก็บ่มีหยังข้อจำกัดหลายเนาะ
โดย
สบายสบายสำคัญแต่เป็นคนดีและจริงใจทุกคนเลย อย่างเช่นแบบว่าเพิ่นสิมาเบิ่งตัวจริงเจ้าก่อนนี่ก็ให้เพิ่นมาได้บ่เนี่ย
มาได้
มาได้แม่นบ่
โดย
มาเบิ่งกันก่อนเนาะ
โดย
ถ้าว่าย้านว่าเพิ่นบ่มั่นใจเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นมาเบิ่งก็ดีกันเนาะก็สิได้เห็นเพิ่นคือกันเนาะ
โดย เราก็สิได้เห็นเพิ่นคือกันก็ดีเลยถ้ามัน
ต่างคนต่างเห็นก็เอิ้นว่าต่างคนต่างรู้จักกันเนาะ
โดย
และทุกมื้อนี้เจ้าก็บ่ได้ไปไสบ่
ก็มีไปไถนั่นแหละ
ที่สิไปไทยบ่
ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็อาจสิไป
เคยไปจักเทื่อนะไทย
เราก็เคยไปเทื่อเดียวนี่นะ
ไปเทื่อเดียว
แล้วก็ลงมาเนี่ย
ลงอ๋อลงมาได้จักมื้อแล้วนี่
ลงมาได้ 2-3 มื้อหนึ่ง
2-3 มื้อ
เราก็ลงมาได้2-3 มื้อ
ลงมาจั่งใดลงมาพักผ่อนบ่หรือว่าลงมาตั้งใจลงมาเกี่ยวข้าว
ลงมาเกี่ยวข้าว <laughs> ลงมาเกี่ยวข้าวโดยเฉพาะเลย
ลงมาเกี่ยวโดยเฉพาะเลย
ลงมาช่วยพ่อช่วยแม่ก่อนนะ
เพราะว่าอยู่บ้านนี่มีแต่พ่อกับแม่เนาะ
โดย
อ่ะลูกสาวหล้าเพิ่นเสียสละมาทุกคนมื้อนี้ส่วนเอื้อยเพิ่นเด้ซะ
มาเปลี่ยนกันมาเทื่อละสอง อีกคนหนึ่งก็สิลงมามื้ออื่นมื้อฮื้อ
อ๋อ แบบเปลี่ยนกัน
ผลัดกันมาโดย ดำนาก็มาสอง เกี่ยวข้าวก็สอง สลับกัน
อ๋อสลับกันเนาะ
โดย
โดยอ่ะถือว่าโอเคเนาะแบบถ้าเรามาหมดทุกคนนี่ก็จะบ่มีผู้ส่งเงินมาเนาะ
โดย แม่นถ้ามา
อันนี้แค่นี้เรามาสองคนก็ยังมีอีกสองคนเนาะฝากเงินมาให้แบบเกี่ยวข้าวเมื่อยก็พอได้ซื้อน้ำเย็นกินเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดเกี่ยวข้าวปีนี้ข้าวงามอยู่บ่
งามอยู่ปีนี้
งามอยู่งามคือคนเฮ็ดนี่แหละเนาะ <laughs> แต่ละปีก็กุ้มกินอยู่แล้วว่าข้าว
กุ้มกินข้าว
กุ้มกินเนาะ
โดย
ไคอยู่ซั้นนะย้อนว่าและถ้าหากว่าคนที่เข้ามาลมเจ้าแบบเพิ่นอาจจะบ่เก่งเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เดะซะ
ก็ได้ ขอแต่เงินช่วยก็ได้
อาจจะบ่เก่งเรื่อง
<laughs> โดย คันบ่เก่งเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็
ต้องหาเงินเก่ง
ต้องหาเงินเก่งจ้าง
เพราะว่า ต้องจ้างเนาะ
โดย ต้องจ้าง
เอาในส่วนนี้
โดย
ทุกคนเลยโอเคแน่นอนเนาะตัวนี้เพราะว่าถ้าได้มาเป็นคู่สาวลาวเราหลักๆก็คือต้องเฮ็ดนาเนาะ
โดย
แต่เราก็บ่ได้บังคับว่าเป็นบ่เป็นเนาะ
โดย
อาจเจ้าบ่เก่งเรื่องนี้เจ้าก็อาจจะต้องเก่งเรื่องนั้นก็คือ
โดย
หาเงินมาจ้างเอาเนาะ
แม่น
ก็คือแบบว่าคือเจ้าไปหาเงินจั่งซี้เนาะถ้าว่าบ่สะดวกมาก็ให้พ่อแม่จ้างเอาก็ได้เนาะ
โดย
แต่อย่างน้อยก็มาช่วยเองจะดีกว่า
โดย แม่น
เพราะเราจะแบบเอื้อเฟื้อแบบช่วยแรงเพิ่นได้หลายกว่าจ้างเนาะ
โดย
พ่อแม่อายุหลายปานใดแล้วนะ
แม่อายุ52พ่ออายุ56
โอ้ถือว่าเพิ่นก็อายุหลายพอสมควรเนาะ
โดย
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอยู่นาบ่
อยู่นา
เกี่ยวแล้วบ่ข้าวซะ
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วอ้าวมื้อนี้ก็เสียสละจักหน่อยเนาะ <laughs> มาหาคู่ก่อนเผื่อว่าบ่แน่บ่นอนอาจจะอีก2-3มื้อเพิ่นอาจจะมีผู้บ่าวมาช่วยก็มีเนาะถ้าผู้บ่าวมาช่วยนี่สิให้เพิ่นมาบ่ซะ
ดีเลยแหละ
แฮ่งดีเลยเนาะ
โดย
เข้าทางเพิ่นเลยทุกคนเลยคือเข้าทางจั่งใดเพิ่นก็สิได้เบิ่งนำว่าผู้นี้นี่พอที่จะมาเป็นลูกเขยเพิ่นได้บ่เนาะ <laughs> หนุ่มๆก็สิมีโอกาสแบบพิสูจน์ตัวเองเลยเนาะ
โดย โดย
โอเคถามมาสิมีหยังให้เพิ่นกินนี่นะ
ก็มี เราเลี้ยงเป็ดอยู่
โอ
เดี๋ยว้ฆ่าเป็ดสู่กิน
<laughs> มีเป็ดเนาะทุกคนหนุ่มๆมาเพิ่นก็สิต้มเป็ดหรือว่าลาบเป็ดก้อยเป็ดหยังก็ว่ากันไปเนาะ
โดย
แล้วแต่เมนูเราจะเฮ็ดคือเลี้ยงเป็ดไว้อยู่ทุกมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมๆๆ คือไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เฮ็ดเท่าใดงานอยู่ไทยนี่
เงินเดือนเดือนหนึ่ง9,000เช่าห้องเอง
9,000เช่าห้องเอง
โดย ไปกินนำเขาเจ้า
อ๋ออยู่แถวใดนะ
อยู่สระบุรี
อยู่สระบุรีอยู่กับหมู่บ่หรือว่าอยู่กับเอื้อยเลย
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
โดย
ผู้บ่าวบ่มาจีบบ่บ่าวไทย
บ่มี
<laughs>
บ่มีมาจีบเลย
บ่มีบ่น้องเฮ็ดงานจั่งใดแบบตอนเฮ็ดกลางวันบ่หรือเฮ็ดกลางคืนเฮ็ดงานนี่
เข้างาน9 โมง เลิกงาน4 ทุ่ม
อ๋อเว็นแหน่ค่ำกลางคืนแหน่เนาะ
โดย
อืมๆๆเป็นงานแบบใดนะ
เป็นงานร้านอาหาร ขายแต่เฉพาะอาหารเลย บ่มีเหล้าบ่มีเบียร์
อ๋อ เป็นเด็กเสิร์ฟบ่หรือว่าเป็น
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ย้านว่าเป็นกรุ๊ปซั้นดอก <laughs> เป็นเด็กเสิร์ฟนี่คือสิมีหนุ่มๆแซวแท้เด็กเสิร์ฟนี่
แต่กินบ่เป็น บ่มี มันเป็นร้านอาหารที่แบบเขาเจ้าไปกันเป็นครอบครัวหั้นนะ
อ๋อแสดงว่าคนที่ไปนี่อาจจะมีแบบไปเป็นคู่
โดย
หรือว่าไปเป็นครอบครัวเนาะ
ไปเป็นครอบครัวเลยส่วนหลาย
อ๋อแล้ว
บ่ค่อยเห็นดอกเป็นคู่
เป็นคู่บ่ค่อยมีแม่นบ่
มีแต่ครอบครัวเลย โดย
ก็เลยบ่เฮ็ดบ่มีหนุ่มๆมาแซว
บ่มี
<laughs> อ่ะบ่เป็นหยังเนาะจักหน่อยก็เราก็ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะออกมาเปิดให้โซเชียลได้รู้หลายๆคนแล้วก็หลายๆบ้านหลายเมืองเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็สิรับสิรู้เพิ่นอาจจะรู้จักแล้วแหละเพิ่นก็สิเข้ามาจีบเพราะว่าบางคนอาจจะเห็นแต่ก็อาจจะคิดว่าน้องนี่บ่โสด
โดย
แต่อาจคิดว่าน้องนี่มีแฟนแล้วจั่งซี้นะแน่นอนเนาะสำหรับคนที่คือสละถ้าผู้ชายเห็นผู้สาวงามๆเขาจะคิดแบบนี้เลยเขาจะคิดแบบนี้ว่ามีแฟนแล้ว
โดย
นี่แหละเฮ็ดให้คนงามเป็นโสดในทุกมื้อนี่ <laughs> ถ้าหากว่าหนุ่มๆสนใจนี่มีหยังแหน่ทางติดต่อของน้องแหน่
ก็มี LINE แล้วก็เฟซ แอป
แจกได้หมดทั้งสามอย่าง
โดย แจกได้หมด
ก็คือว่าคนโสดแท้โสด100%ทุกคนเลยคือแจกเฟซแจก LINE แล้วก็ WhatsApp เนาะ
โดย
คือจั่งใดเป็นครั้งแรกบ่ที่ออกมาถ่ายทำนี่นะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
โดย
มีผู้แนะนำมาบ่หรือว่าเห็นเองอยากเปิดเองนี่
มีคนแนะนำมา
มีคนแนะนำมา
โดย
ก็เลยอยากลองเบิ่งเนาะ
โดย
<laughs> แต่ก็บ่ต้องห่วงมีแน่นอนคนลมแต่การที่จะเป็นคนที่ดีจั่งใดก็ให้น้องเป็นคนเลือกเองเนาะ
โดย
คุยกันเบิ่งว่าเพิ่นนี่โอเคบ่หรือบ่โอเคแล้วแต่น้องตัดสินใจเด้อ
โดย
ทางทีมงานเราก็มีแต่แจกออกให้ซื่อๆเป็นสื่อกลางแจกออกให้สิให้ทีมงานลมให้นี่เป็นไปบ่ได้เดะ
โดย โดย
<laughs> เพราะว่าคู่น้องน้องต้องเลือกเองเนาะ
โดย
โดย ก็คือทางน้องนี่ก็บ่ได้มีข้อจำกัดหยังหลายทุกคนเลยแบบคนกินเหล้ากินเบียร์นี่น้องสิลมได้อยู่บ่
ลมได้
ลมได้สูบยา
โดย ลมได้สูบยา คันสูบยาซื่อใด
สูบยาซื่อๆเป็นยาบ้ายาอียาหยังสิ่งเสพติดเนาะว่าซั่นซะ
คันเป็นยาหมาก โดย โดย คันสิ่งเสพติดก็บ่ว่า
สิ่งแบบว่าสังคมเราบ่ต้อนรับ
โดย
หรือว่าผิดกฎหมายเนาะ
โดย
เอาจั่งซี้คือแบบบ่ลมเลยตัวนี้
โดย
และถ้าหากว่าอาจจะเคยแบบว่ามีประวัติมาก่อนแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วจั่งซี้นะ
อันนั้นก็ได้
ลมได้บ่ให้โอกาสเนาะ
โดย โดย มีโอกาส
โดยเพราะว่าเรานี่ก็ เคยเดินทางผิดแต่ก็กลับตัวกลับใจได้ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
ก็ให้โอกาสโดยทุกคนเลย อืมๆๆ อ่ะโอเคทุกคนเลยถ้าหากว่าคำถามที่บริษัทมาสัมภาษณ์น้องในมื้อนี้อาจจะยังบ่ได้ถามเรื่องใดก็ มีแต่ มาคุยเองเนาะแชตมาเองหรือว่าโทรคุยหยังกับน้องเพิ่นได้อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมทางบริษัทก็จะถามเพียงส่ำนี้แหละเพราะว่าน้องเพิ่นก็เสียสละมาเวลานี้ก็ถือว่าหลายชั่วโมงแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นอาจจะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่หรือว่าแนวใดเราก็ยังบ่รู้ตอนนี้ <laughs> โดยจั่งใดก็ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะโดยสบายด
โดย สบายีดี